เอาละครับวันนี้มาพบกับปืนโหดนะฮะพอดีผมเล่นมาแล้วเจอปืนโหดนะครับ ปืนนี้คือแบบได้รับเหรียญทองนะครับการโจมตี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างโหดนะฮะ โคตรสุด เดี๋ยวรอผีมาก่อนนะครับ เขาอยู่ไหนผีอยู่ไหน ออกไปตีบ้านคนอื่นอยู่นะ ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปก่อนเวลสาม เวลสี่แล้วเว้ย ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับเนี่ยเกมนี้ เอาละครับเพื่อนตายไปแล้วนะครับนี่ไงสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออ เฮ้ยตีแรงไปป่ะเพื่อน ยังไม่ทันได้ทำเลยอะ เฮ้ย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  เกมนี้มันจะจบง่ายไม่ได้นะเว้ย โอ้โห บางทีการมีปืนอย่างเดียวก็ไม่ได้ไม่ได้นะครับทุกคน ต้องดูความจำเป็นด้วยนะฮะถ้าป้อมเราไม่แข็งแรงพอนี่คือตายห่าครับ ตายยังเครียด โหดใช้เล่นนะครับเวลสี่นะครับเพิ่งผ่านไปแค่หนึ่งนาทีเองนะครับ แต่ปืนนะถ้าไปเยอะมันดีเนี่ยแต่คือแบบ ป้อมผมแม่งไม่แข็งแรง อ่อนดอยเหลือเกิน แสดงว่าผีรอบนี้โหดมากนะครับ เสียวเลย อือหือ ไปตีใครครับ เวลห้าแล้วว่าทุกคน คือมันได้ตีเรื่อยๆไง ประเด็นคืออยู่ใกล้เราด้วยเด็ เฮ้ย ต้องรีบอัพป้อมอ่ะ งั้นสู้ไม่ได้ โอ้โหตู้เกมโคตรว่าแล้วมาทางนี้ ขึ้นมาทำไมอ่ะ มาให้ผมยิงเหรอ ปล่อยเขาไปก่อนนะครับ ตอนนี้เรายัง อ่อนดอยอยู่อ่ะ ปืนเพชรแม่งโคตรเท่เลยอ่ะ ยิงเป็นเพชรนะครับทุกคน ดูดิ คือคุณตั้งป้อมระยะไกลเพื่อเพื่อยิงเบา แป๊บนึงนะ ทุกคนไปไหน โอ้ย เอาละฮะตอนนี้เพื่อนตายไปสองคนแล้วนะครับผมมาอัปเดตนะครับตอนนี้ป้อมปืนผมก็เยอะแล้ว เอ้ยป้อมปืนมีสามอันนะครับ แล้วก็จำนวนเงินนี่ก็เยอะพอสมควรนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมมาอัปเกรดประตูบานสุดท้ายนะครับ สามหมื่นสองพัน นะ ขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ โอ้ยค่อยๆโดนไปทีละคนแล้วนะครับตอนนี้ โดนเยอะเหลือเกินนะ นี่โอ้ยเราก็อยากอัพอะแต่อัพนี้ก็ถือว่ามันมาแล้วครับ มาแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหเกือบตายครับ คือผมไม่น่ารอดอ่ะทุกคน แม่งโคตรโหดเลย เอาละฮะเหลือคนสุดท้ายแล้วครับผม คนสุดท้ายนะฮะมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่าเพื่อนตายหมดแล้วนะครับ ยังมีผมหลงเหลืออยู่ในกลุ่ม ผู้รอดชีวิต เพียงคนเดียวนะฮะ อัพเรื่อยๆ โอ๊ย อัพเรื่อยๆตาม step นะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป save ทุกอย่างนะครับ เราจะอัพไปพร้อมๆกันนะไม่เน้นเงินนะครับเน้นของอย่างเดียว ดูว่าจะไหวหรือเปล่าอย่าให้เขาได้ตีนะครับยิ่งเขาได้ตีบ่อยนะเวลอัพเลยเห็นไหม ต้องรีบไล่เขาให้ไวที่สุดนะครับ ทุกอย่างคือสิ่งจำเป็นนะครับ ไป เผลอเราอาจจะฆ่าเขาได้ด้วยนะเนี่ย เราไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มเติมนะ มาอีกแล้วครับผม ถ้าเรายังไม่อัพป้อมปืนให้ไวนะ เขาน่าจะอัพเป็นเลเวลเจ็ดในเร็วๆนี้นะครับ ไปแล้ว ยังไหวยังไหว มาดูเดี๋ยวผม เอ็ม วี พี ให้ดูเลยเกมนี้ มาสิฮะมาสิฮะคุณป้าฮะ ตูดอะไรอ่ะ น้ำเกลือเหรอ ไปดิครับ รีบกลับบ้านไปเคี้ยวหมากไป มาอีกแล้วฮะมาไม่หยุดไม่หย่อนจริงนะครับ คล้ายๆคุณป้าข้างบ้านเลยนะฮะไปเพื่อนถ้าไม่รีบกลับที่ตายนะเว้ยเออเตือนดีๆแล้วนะ เตือนดีๆไม่ฟังนะฮะ พูดไม่รู้จักฟังเลยนะ จริงๆเราจะใช้ไอเทมแค่นี้พอละ เพราะว่าอย่างอื่นก็เก็บไว้ใช้งานนะครับ มีเต็มไปหมดเลย ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ ในส่วนต่างๆที่มันเป็น option เสริมมานอกจากปกตินะครับ ขยันมากจริงนะ แล้วไงอะครับ แล้วไงอะครับ กลับไปอีกรอบนึงฮะ ผมเป็น hunter ผมก็เหนื่อยนะฮะ อุ้ย ไม่รอดว่ะ โห บอกแล้ว เอ็ม วี พี นะฮะ เอ็ม วี พี เอาละครับ มาเริ่มเกมใหม่อีกสักรอบนึงครับ จัดไปฮะ จัดไปนะมาเหนือฮะ กดอัพไม่ได้ อัพนี่ก่อนเลยครับผม แล้วก็มาอัพนี่ตามนะฮะ แล้วมาด้วยกาชานะฮะ เพราะเราเต็ม มัน เอ้ามันเต็มได้อีกนี่หว่า แต่ว่าผมเห็นมันได้ยี่สิบอันนะสูงสุดเราต้องใช้ก่อนนะครับ อ่า ได้ตัวดูดกัญชามานะฮะ นอนดูดสบายเลยฮะ แต่ตัวเขาจะม่วงนะฮะ เขาจะเริ่มเขียวก่อนนะครับ จะขึ้นอืดนะฮะ สายต้องเรียกรปภมาแล้ว เราก็ใส่ป้อมปืนไปเลย สามอันนะ ตามสไตล์ RedFox นะ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับผม สมมติอัพก่อนเลยนะ ไปดูครับ พี่เขาอยู่ไหน พี่ลูกพี่ พี่อยู่ไหนฮะ เฮ้ย เขาเวลสามแล้วอะเพื่อนเพื่อนอืม มาดูกัน มาดูกัน ไปอัพนี่ต่อนะครับผม ในส่วนนี้นะฮะ อืม เดี๋ยวเรา นี่มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว บ้าบิน บ้าบิน เฮ้ย มี มี มัน doppelganger เหรอ แยกร่างเหรอ เฮ้ย ตบแรงมากอะ ทุกคน โอ้โห เขาโหดนะ รอบนี้นะ เราก็ต้องรีบเลยนะครับ เดี๋ยวจะปาดน้ำตาที่หลัง เฮ้ย อย่าบอกเขาฆ่าเพื่อนไปแล้วอะ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ถ้าผมไม่รีบอัพก็คือจบ ไปแล้ว ฆ่าเพื่อนไปแล้วครับ ต่อไปเรา เราไลน์ต่อไปนะฮะ เชื่อผมไหม เชื่อผมไหม แล้วเขาจะตบแรงขึ้นกว่านี้ครับ เขามีละ มีพวกมาละ อุ้ย อุ้ย เชื่อผมเกือบ เกือบ เกือบ ถ้าผมไม่กดตัวนั้นนะ ผมตายแน่นอนอ่ะ เขาพาเด็กมาด้วยอ่ะ น้องกลับไปหนม กลับไปกินขนมที่บ้านไป โอ้โหโหดจัด คือปล่อยเด็กมาเล่นแถวนี้ได้ไงอ่ะมันอันตรายนะพ่อ เอาแล้วครับ ทรงไม่ดีนะฮะประมาณนี้ทรงไม่ดีนะครับ ต้องรีบอัพปืนก่อนเลยนะฮะ ถ้าไม่รีบไล่เขาไปนี่ คือเราตายแน่ๆนะครับ คือตีแรงจริงๆฮะ แล้วผมก็อัพป้อมปืนไม่ได้ด้วย โอ้โห กดซ่อมยังกดลำบากครับ คือเหลือแค่กันแค่สองคนเกมนี้น่าจะ ต้องสู้ดิวะ เออ ต้องสู้ดิ มาอีกแล้วนะครับ ไม่ธรรมดาจริงๆฮะ ทำไมใจร้ายกับเราได้ขนาดนี้เนี่ย เฮ้ย อย่าเพิ่งรีบมากันดิ เพื่อน เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวรู้เลย ขอเวลาสักครู่ ขอเวลาสักครู่หนึ่งก่อน เฮ้ย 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 ไม่ดีแล้วนะ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว ไม่ดีนะครับ ทุกคนไม่ดีแล้ว เออ เอาละครับ มาต่อกันใหม่นะครับ มาต่อกันอีกรอบนึงครับ เอ้ย ดูสิ เริ่มใหม่เลยนะฮะ เฮ้ย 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 นี่ไง มันคืออะไร คืออะไร เยี่ยมครับ เยี่ยม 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 นี่ชิงก่อนเลยครับ เฮ้ย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวผมลองอัพหน่อยครับ เดี๋ยวผมจะหยุดทุกคน ให้ทุกคนกันนะ เดี๋ยวลองอัพดูว่ามัน อ่า ผมลองอัพแล้วนะฮะ ทุกคน เขาบอกว่าในส่วนนี้ก็คือป้อมสองหัวนะฮะ ยิงสองกระสุนพร้อมกัน พลังโจมตีแต่ละกระบอกคือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของป้อมเดี่ยวนะครับ ก็คือลดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จากร้อยของป้อมเดี่ยว ก็ยังช่วยได้เยอะอยู่นะครับ ช่วยอยู่เลยฮะ ฮาฟู <laughs> ฮาฟูเหรอ นี่ทุกคนเนี่ยผมมีอะไรให้เล่นให้ดู ปิ้ว มันทำมาเพื่ออะไรวะ <laughs> ยาราไนกา คือแบบ อ๋อ คือ คืออะไรวะ กูไม่เข้าใจ อ่า มีติดโคดาวด้วย ไอ้ทุกวันนี้มันจะเป็นแบบถ้า monster มาตีนะ ถ้าแบบ hunter มาตีเราก็จะได้เงินด้วยนะครับ แต่อยู่ที่ level hunter เงินจะขึ้นตาม level hunter มาแล้วฮะ มาแล้วฮะ มาถึงก็จัดการผมเลยนะครับ คือไม่รู้แค้นอะไรมานะครับ คือผมไม่เข้าใจอ่ะ แค้นอะไรมา ผมไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยอ่ะ แล้วคือตีผมตัวแรกเลยนะ ชื่อทำไมทำอย่างนี้กับเรา คือทำอะไรให้ แล้วประเด็นคือตีแรงมาก เฮ้ย ทำไมมีหลายตัว คือปกติมันไม่เกิดมาเร็วขนาดเนี้ย ตั้งแต่เริ่มเกม อันนี้คือมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยครับ โห ถ้าผมไม่ได้ป้อมปืนสองอันนี้คือตาย ตายแน่นอน มันมาเร็วเกินอ่ะ โอ้โห หลายตัวมากอ่ะ กลับมาฆ่าเลยเหรอ เฮ้ย เกมนี้มันเว้ย มาอีกแล้วครับ ผมก็อยากอัพป้อมนะ แต่เงินก็อยากอัพเหมือนกัน โอ้โห เฮ้ย เขาเวลสี่แล้วอะ เป็นอันตรายจริงๆนะ เฮ้ย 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 โอ้โห จบแล้วครับทุกคน อันนี้ก็คือทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเขาเข้ามาฆ่าเราได้เลยนะครับ เพราะเราอัพอะไรต่อไม่ได้แล้วนะ โหดจริง คือแบบมาถึงคือใช้แยกร่างได้เลยเหรอ โอ้โห ดูดิ ดู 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 แล้วคือผมก็คือตายแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวดูเขาเข้ามานะ ปุ๊บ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  อ่า จบ ออกกันเลยดีกว่าครับ ณ จุดนี้ ผมว่าจะเล่นสักสิบ สิบ สิบรอบอะครับ แล้วก็ว่าจะพักเกมนี้ละ ว่าจะไปเล่นเกมอื่นดูนะฮะ เกมนี้มันก็สนุกดีนะครับ แต่บางทีคนดูเขาดูจนเบื่อแล้วฮะ ว่าผมก็จะลองหาเกมใหม่ๆเล่นดูนะครับ เดินยังติดเลยเว้ยเนี่ย โอ้โหแต่เมื่อกี้โหดจริง คือแบบ มานะครับ ตัวดูดกันนะ นอนดูดอยู่เนี่ย กี้โหดจริงๆนะครับ สร้างป้อมปืนกันเลยครับอย่างแรก สั่งสามอัน แล้วก็เดี๋ยว สร้างป้อม มาแล้วมาแล้วมาแล้วคิดถึงกันเหลือเกิน โลภอะไรอ่ะ โอ้แล้วมันตีแรงจังวะ คือกูยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้โหมันกะจะฆ่ากูให้ตายเลยไงเนี่ย จริงแล้วมีป้อมช่วยแบบฮิวเลือด เนี่ยยิ่งแรงสูงนะ ฆ่า ผีก็ยิ่งโหด แบบมาแป๊บเดียวไม่จบเลย ไม่เป็นไรครับผมมีลูกพี่เขายืนนะไอ้เขานอนเฝ้าหน้าประตูอยู่ ตาปือตาลอยเลย ไปกระทืบใครต่อล่ะ โอ้แสดงว่าเราอัพประตูช้านะ ตีของเขานะ โอ้โหเดียวเวลสามอะ ผ่านมาได้สองนาทีอะ แล้วก็มาหาเราอีกแล้วครับผมก็คิดว่าเราตีง่ายสุดนะครับ ซึ่งคิดถูกฮะ ไม่ได้คิดผิดเลยฮะ โทษทีพี่ก็มีของดีน้อง ปลักจิกไซโยน ปลักจิกโยนใส่หัวมัน ไปดีถูกเก็บได้ให้จำนะอย่ามาอีกนะ อย่ามาให้พี่เห็นหน้าอีกนะน้อง ไม่ชอบเลย เฮ้ยบ้าปะเนี่ยไม่ใส่หมวกด้วยโอ้โห ไอเทมมันก็นะสุดยอดเลยนะ เฮ้ยโอ้โหแล้วหมวกเขายังสุดครับ ทุกคน โอ้แล้วเวลสี่แล้วนะฮะ แล้วคือผมน่าจะ น่าจะไม่รอดนะฮะเกมนี้น่าจะไม่รอดต้องใช้ ของพิเศษนะครับ เฮ้ยมันตีแรงเกินไปปะโคตรทุเรศเลย โอ้โหแล้วกดโฆษณาสองรอบทุกคน คือแบบ แม่งขี้โกงมากอ่ะ โหแล้วยังไม่ได้อัพอันนี้สองร้อยเลยอ่ะ ไม่ไหวจริงๆครับ โหดจริงๆครับแป๊บเดียวเวลสี่อะ โอ้โหไปทำอะไรมาวะ คือยังไม่ทันได้สร้างอะไรเลยสักอย่าง มาอีกแล้ว โอ้โหแล้วมันแยกร่างด้วยครับเรียก doppelganger นะฮะ ถ้าเขามาบ้านเราอีกเราน่าจะไม่รอดนะครับว่าแล้วมาหมวกกันน็อกทรงเดิมเลยฮะ แล้วถ้าเราไม่อัพป้อมก็ไม่น่าจะรอดนะครับ คือขี้โกงอ่ะ คือเอาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยผมน่าจะไปไม่เป็นแล้วครับ โอ้ยมันกลับมาอีกแล้วอ่ะ โอ้ย ทำใจไปแล้วรอบนี้ก็น่าจะไม่รอดเหมือนเดิมนะ คือแม่งโหดจริงอ่ะ เหี้ยไปกินอะไรมาไปกินเบอร์ดี้กับทิงแดงมาหรือไงวะ ขยันซอยจริงๆเลย กดมือเป็นว่ามือกันเนี่ยมาอีกแล้วครับหมวกกันน็อกครับ คือพี่แกจะไปทำอะไรวะ เฮ้ยไอเทมโคตรเท่เลยนะ ครับ ได้โปรดเถอะครับ ไปโอ้โหตัวเดียวไม่พอนะฮะสองตัวนะฮะ เอาอะไรไปสู้นะครับ คือดูตีดิฮะแล้วดูคือดูป้อมผมคือมันไม่ไหวแล้วไง <laughs> ต้องยอมฮะรอบนี้เก่งจริงครับ โอ้โหปัง เอาเป็นว่าขอขอเทสใหม่อีกรอบนะครับ แดนชำระล้างสามเนี่ยฮะ โอ้โหมันโหดจริง คือพี่เขาไปกินอะไรมา ดูรุนแรงเหลือเกิน อ่าอ่าอ่าขอครับขอขอ รอบนี้ผมชนะให้ดูเลย ไม่เอาไม่เอา อืม โอ้โหมีห้องให้เข้าแล้วนี่ถ้าผมเข้าไม่ทันก็ตายกันนะเนี่ย อ้าวเพื่อนเข้าหมดแล้วครับ ชิปแล้วฮะ เฮ้ยยังมีห้องนี้อยู่ เออ นะครับยิ่งแรงโหดมันยิ่งโหดนะ โหดไปหมดเลยตอนนี้ จะมาในรูปแบบไหนเนี่ย มาอีกแล้วนะตัวนี้นะ เลือกเหยื่อแล้ว เอาป้อม ไปเล่นป้อมนี่ตายแน่ ก็คือแป๊บเดียวเวลสองครับ โคตรจะไว ถ้าเรียกเขามาตีเรานะ ผมจะลองเรียกเขามาตีเรา ปึ๊บกำลังวิ่งมานะ วิ่งมาแล้วโอ้โห นี่ถ้าเขามาตีเราเราก็จะได้เงินตรงนี้นะครับเพิ่มเติม ก็ใช้ตรงนี้เป็นการอัพป้อมไปเลยนะ เฮ้ยมีมีดด้วย เชี่ยนะ สีเขาโหดเกิน ไปแล้วฮะใครโดนตีฮะ คือถ้าเราจะเรียกมาได้เราก็ต้องเก่งแบบ โอ้โหแล้วมันเริ่มฟันแรงแล้วอ่ะ อืมอัพเป็นสี่ร้อยก็คือไปอัพตัวเกมต่อ เพื่อนคนนี้น่าจะไม่รอดนะ เฮ้ย ใช้ได้อยู่ เวลสี่ละ เฮ้ยผมว่าไม่รอด ชัวร์ โคตรฟันแรงเลย แล้วเขาจะไปข้างๆนะครับไม่มาหาผมหรอก แต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมาหาแล้ว มันไม่กล้ากดหลอกล่อเลย นั่นไงโอ้โหคือพูดไม่ทันขาดคำอ่ะคือแค้นอะไรวะ เฮ้ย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 จริงปะเนี่ย โอ้โหแล้ว คือเมื่อกี้ผมต้องกดไปอีกรอบนะไม่ผมไม่ไหวจริงๆนะทุกคน โอ้แม่งตีจะหมดแล้วจะหมดหลอดแล้วเมื่อกี้ ถ้าเมื่อกี้ผมยังยื้อต่อไปนะ ไม่รอด ดูมันดิเวลห้าด้วยเดี๋ยวมันมาหาผมแน่ๆเชื่อปะ ว่าแล้วมาแล้ว ไปไห ไปไหน โหแล้วดูตีโคตรแรงอะ คือป้อมยังเอาไม่อยู่เลยอะ ไปแล้วครับอีกหนึ่งนายนะฮะ แล้วผมจะรอดอะไรฮะ เฮ้ยหือหือ ถ้ายังกล้าเข้ามานี่ไม่รู้จะพูดยังไงนะ โหแล้วเขาไปหลบมุมอยู่ใกล้ๆผมด้วย ซีไงแก่ฮะรอบนี้ มาแล้วครับเฮ้ยตีเพื่อนเว้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนแทงไปก่อนเพื่อน แทงไปก่อนนะ ขอเอาป้อมอีกรอบนะ เพื่อนยังสู้ได้ โอเคยังไหวยังไหวยังไหว โอ้โห คือน้ำลายอื้อเอือกเลยอะ คือแบบ ตีแรงมากอะ ออกล่อมา ตายไหมตายไหมตายไหม ผมต้องรีบอัพนะไม่งั้นไม่รอด อืม ไปแล้วเก็บเป้าหมายแล้ว โอ้โหแล้วป้อมคือแบบ โอ้โหเยอะมาก เฮ้ยฟันป้อมไม่เข้าเลย เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว ต้องหาสี่พันมาก่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่รอดไม่รอดไม่รอดนี่ไงผมชนะสักทีนะฮะ พอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยววัน รอบหน้าค่อยว่ากัน